เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่าง ประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป998
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมโทรทัศน์ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นโทรทัศน์ยี่ห้อ LG นะ LG รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่นอยู่นี่ รุ่นอยู่นี่ เจอแล้ว เจอแล้วนะ โทรทัศน์ LG รุ่น 29 FDCRG ขนาด 29 นิ้วนะ ขนาด 29 นิ้ว อาการเจ้าของบอกว่าไฟเข้าเปิดติด แต่ไม่มีภาพไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะ ดูที่ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเอาเสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วนะ เปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้ว เปิดสวิตช์แล้วนะ ปุ่ม on นะกดปุ่ม on 1 2 3โชว์อ้าวไฟแดงติดแล้วนะ ไฟแดงติดแล้ว ดูซิดูซิดับไปแล้วนะ ดับไปแล้ว ดับไปแล้วนะ เดี๋ยวดูซินะ เปิดใหม่นะ เปิดใหม่นะ เปิดใหม่ เปิดใหม่นะ เปิดใหม่เต้เปิดใหม่ โอเคนะ เปิดใหม่เต้อาการเป็นไงนะอ้าวโชว์อ้าวเปิดแล้วนะ เปิดแล้ว อ๋อจอขาวนะ แล้วก็ดับไปนะจอขาวแล้วก็ดับไป โอเคนะปิดโทรทัศน์ก่อนนะปิดโทรทัศน์ก่อน ปึ๊บเอาละนะ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กนะอย่าเล่นกับไฟนะ <laughs> มองไม่เห็น นะปลอดภัยไว้ก่อนนะ safety first นะโอเคนะจอเป็นสีขาวนะเป็นเส้นสีขาวแล้วก็เป็นเส้นๆนะ เป็นเส้นๆนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะก่อนอื่นนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะถอดฝาครอบด้านหลังโทรทัศน์นะ ตูดจอเนี่ยนะถอดออกมาก่อนนะถอดออกมาก่อน วิธีถอดนะวิธีถอดมันก็จะมีน็อตยึดนะ1 2 3 4 5 6ข้างหลังอีก2ตัว7 8นะ9 10โอเคนะทั้งหมด10ตัวนะขอน็อตออกมานะเดี๋ยวช่างทวีปจะขันน็อตออกมาก่อนนะคอยสักครู่ โอเคนะถอดน็อตออกหมดแล้วนะดึงออกมาเลยนะดึงออกมาเลย ออกมาแล้วนะ เราก็จะเห็นแผงวงจรแล้วนะเห็นแผงวงจรแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะดึงแผงออกมาเลยนะดึงแผงวงจรออกมานะ เพื่อสะดวกในการซ่อมนะดึงออกมา เอาละนะ คราวนี้มันติดสายนะ ติดสายนะสายไฟเนี่ยนะพวกเนี้ยนะเดี๋ยวเราก็จะต้องดึงออกก่อนนะดึงออกก่อนดึงออกก่อนนะดึงออกก่อน นะ ใครจำไม่ได้นะใครกลัวจำไม่ได้ก็ใช้เมจิแต้มไว้นะ แต้มไว้เวลาใส่คืนจะได้ไม่งงนะ จะได้ไม่งงแต้มไว้นะ ใครที่จำได้ก็ไม่ต้องนะเสียเวลานะ ใครจำได้ก็ไม่ต้องแต้มนะเสียเวลานะใครจำไม่ได้ก็เอาเมจิมาแต้มไว้นะแต้มไว้โอเคนะเรียบร้อยออกมาแล้วออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญนะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างบนแท่นนี้นะ บนแท่นนี้มีอุปกรณ์อะไรที่สำคัญสำคัญบ้างนะก่อนอื่นนะเราจะมาดูที่ IC ภาคจ่ายไฟนะ IC ภาคจ่ายไฟ IC 810 เบอร์อะไรนะ STRW6556A นะ IC Switching ต่อไป IC Ver ตำแหน่ง IC Ver IC 301นี่นะ เบอร์อะไร LA 78045นะ ต่อไปนะหอเอานะ C6090 นะ ต่อไป ไฟแบตดูดิไฟแบตเบอร์อะไร เบอร์ไฟแบต 6174V-5003Z นะ เอาละนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะพลิกบอร์ดขึ้นมานะ ดูด้านหลังบอร์ดสิเป็นยังไงนะ ว่าสวยงามแค่ไหนนะ ว่าจะสวยงามสักแค่ไหน เราก็พลิกบอร์ดมาดูด้านหลังแล้ว เป็นอย่างไรบ้างอ๋อเดี๋ยวแท่นเครื่องแท่นนี้นะโทรทัศน์เครื่องนี้แท่นเครื่อง CW 91A ช่างทวีปอ่านหัวกลับก็อ่านได้ <laughs> นะ ความสามารถเฉพาะตัว <laughs> นะ โอเคนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสิว่ามีตะกั่วร่อนตะกั่วร้าวตะกั่วหลวมไหมนะ เพื่อตัดปัญหาไปเปาะหนึ่งก่อนนะ โทรทัศน์ทุกอาการนะโทรทัศน์ทุกอาการนะ ตะกั่วร่อนตะกั่วร้าวนี่เป็นสาเหตุแรกๆเลยนะ เกิดจากตะกั่วร่อนตะกั่วร้าวเนี่ยนะ เป็นสาเหตุเหมือนกันนะ เป็นสาเหตุเหมือนกัน เพราะนั้นเราก็มาตรวจสอบกันก่อน ว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะ ดูซิมีปัญหามั่งไหม ถ้ามีเราก็ต้องบัดกรีนะ เชื่อมก่อนนะ บัดกรีก่อน เชื่อมก่อนนะ เพื่อตัดปัญหาไปเปาะหนึ่งก่อนนะ ดูซิมีไหม มี IC เวอร์นะ มี IC เวอร์ มี IC jungle นะ อันนี้ตูดจอนะ แผงตูดจอนะ แผงตูดจอก็สำคัญนะ ต้องตรวจสอบด้วยนะ ว่ามีตะกั่วร่อนตะกั่วร้าวไหมนะ มีหลวมไหมนะ ถ้ามีต้องย้ำก่อนนะ โอเคนะ ก็ตะกั่วยังปกติดีอยู่นะ ยังไม่ร้าวนะ ไม่ร้าวไม่ร่อนนะ ไม่หลวมนะ โอเค ต่อไป อาการจอขาวนะ จอไม่มีสีนะ จอขาวแล้วก็มีเส้นนะ เส้น retest นะ หรือเส้นสะบัดกลับนะ หรือเส้นนอนนะ ก็แล้วแต่นะ ตามที่เห็นนั่นแหละนะ เป็นสีขาวๆนะ ไม่มีภาพไม่มีเสียงนะ อาการอย่างนี้นะ อาการอย่างนี้นะมันก็เป็นสาเหตุเกิดจากเนี่ยนะไอ้สีสามสีเนี่ยมันไม่ออกสามสีก็คือเนี่ยเห็นไหม BK เนี่ย blue เนี่ย BK เนี่ย blue นะ น้ำเงินนะ แล้วก็ RK red สีแดงเนี่ยนะ แดงแล้วก็มีอันหนึ่ง green เนี่ย GK นี่ green เนี่ยนะสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินนะเขียวแดงน้ำเงินมันไม่ออกนะสีมันไม่ออกจอมันเลยขาวนะ จอมันเลยขาว ทำไมถึงไม่ออกนะทำไมสีถึงไม่ออกสามสีนี้ทำไมไม่ออกนะ เราก็ต้องมาตรวจสอบว่ามีไอคุมสามสีเนี่ยก็คือตัวนี้นี่ นะ ตัวนี้ จะตั้งทวีปจะถอดมาให้ดูนะตั้งทวีปจะถอดออกมา เนี่ยนะตั้งทวีปจะถอดออกมานี่นะคือ IC ตัวนี้นี่เห็นไหม นี่นะดูซิ IC เบอร์อะไร TDA 6107 AJF/N1 นะอันนี้เป็น IC RTBM นะ IC หลังสู่จอภาพนะ IC หลังสู่จอภาพนะนี่ตัวนี้นะเดี๋ยวใส่คืนเข้าที่เก่านะใส่คืนเข้าที่เก่าก่อนนะ นะใส่คืนเข้าที่เดิมก่อนนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบก่อนนะว่าสาเหตุที่ RGB เนี่ยนะ R นะเนี่ย ขา G ขา R ขา B เนี่ยนะ สามสีเนี่ยทำไมไม่ออกนะสีไม่ออกนะจอมันถึงขาวนะ เดี๋ยวเราก็มาตรวจสอบไฟที่มาเลี้ยงแผงวงจรเนี่ย ที่ตูดจอภาพเนี่ยมีไฟมาไหมนะถ้าไม่มีไฟมานะ สีมันก็ไม่ออกนะสีมันก็ไม่ออก นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะดู มาตรวจสอบแรงไฟกันว่ามีไฟมาไหมนะไฟเท่าไหร่ไฟเท่าไหร่นะ ไฟเท่าไหร่แล้วก็มาดูนี่เห็นไหม ไฟมาเลี้ยงที่ตูดจอภาพเนี่ย200 โวลต์เห็นไหม200V นี่ เห็นไหม200 โวลต์ นะเพราะฉะนั้นจะต้องมีไฟมาเลี้ยงที่แผงตูดจอภาพเนี่ย200 โวลต์นะเดี๋ยวเราก็จะตรวจสอบ200 โวลต์นะมีมาไหมตรงไหนจุดไหนนี่จุดนี้จุดนี้นี่200 โวลต์นี่จุดนี้ นะ จุดนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้มิเตอร์เข็มนะ ใช้มิเตอร์เข็มนะจิ้มไปที่จุดนี้นะ วิธีตรวจสอบนะวิธีตรวจสอบ เราก็จะใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยนะ ตั้งไปที่ย่าน250โวลต์ DC นะเพราะเป็นไฟ DC นะ เราตั้งไปที่250โวลต์ก็พอนะเพราะไฟมาเลี้ยงตูดจอภาพเนี่ยมันแค่200เนี่ยนะมันแค่200นะเพราะฉะนั้นเราตั้งมิเตอร์เข็มไปที่250โวลต์ก็พอนะ250โวลต์ DC นะ ตั้งไปที่250โวลต์ นะ แล้วเราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์สีดำเนี่ยนะ ใช้ปลายเข็มมิเตอร์สีดำเนี่ยนะจิ้มไปที่ลวดสลิงที่จอภาพเนี่ยลวดสลิงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลวดสลิงคือกาวนะกาวจอภาพนะเราก็จิ้มไปนะตรงไหนก็ได้นะเนี่ยนะจิ้มได้หมดที่เป็นลวดเนี่ยนะที่เป็นลวดเนี่ยนะจิ้มได้หมดนะจิ้มไป นะจิ้มไปนะ จิ้มไปนะส่วนปลายเข็มมิเตอร์สีแดงเนี่ยนะปลายเข็มมิเตอร์สีแดงเราก็มาจิ้มที่นี่ไฟ200คือจุดนี้นะจิ้มไปที่จุดนี้นะแล้วเราก็เปิดสวิตช์ป้อนไฟเข้าไปนะ แล้วดูเซว่าเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมขึ้นเท่าไหร่นะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะเอานะช่างทวีปจิ้มค้างไว้แล้วนะ ช่างทวีปจิ้มค้างไว้แล้วนะเดี๋ยวช่างทวีปจะเปิดสวิตช์นะแล้วดูเข็มมิเตอร์จะขึ้นไหมนะเอานะเปิดสวิตช์นะ1 2 3โชว์ เข็มขึ้นไหม เข็มไม่ขึ้นเลยนะเห็นไหมเข็มไม่ขึ้นเลยก็แสดงว่าไม่มีไฟมาเลี้ยงที่แผงตูดจอภาพนี้นะไม่มีไฟมานะไม่มีไฟมาโอเคนะ ปึ๊บเอาละปิดสวิตช์ก่อนนะปิดสวิตช์ก่อนนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนโอเค นะก็แสดงว่าไฟ200เนี่ยนะไม่มีมาเลี้ยงนะ ไม่มีมาเลี้ยงที่แผงตูดจอภาพนี้นะไฟมันหายไปได้ยังไงนะ200โวลต์เนี่ย ไฟ200โวลต์จุดนี้นะไม่มีนะไม่มีเราก็ไล่ย้อนลงไปนะ เนี่ยไล่ย้อนลงไปนะไล่ย้อนลงไปจนกระทั่งถึง แผงวงจรนะ ไล่ย้อนลงไปจนกระทั่งถึงแผงวงจรแล้วก็ถึงขาไฟแบบนี้นะ วิธีไล่นะวิธีไล่นะจุดนี้เป็นจุดไฟ200นะไฟ200จุดนี้สีอะไรเราก็ดูสายไฟนะ สายไฟสีอะไรไฟ200เดี๋ยวถอดออกมาดูก่อนนะถอดออกมาก่อนนะ ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วนะไฟ200นี่นะไฟ200อยู่จุดนี้ใช่ไหม อยู่จุดนี้ดูเซสายไฟสีอะไรเนี่ยจุดเนี้ยนะที่เราจิ้มเมื่อกี้ที่เราวัดเมื่อกี้นะเป็นสายไฟสีอะไรดูซิ นะ มาเข้าซ็อกเก็ตตรงนี้นี่ขานี้ นี่นะขานี้นี่ขานี้ที่เราจิ้มนะ ที่เราวัดเมื่อกี้นะเราก็ไล่ลงไปนะ เราก็ไล่ลงไปจากจุดนี้นะสายสีน้ำเงินเนี่ยนะไล่ลงไปสายสีน้ำเงินนะ เนี่ยนะสายสีน้ำเงินนี่เส้นนี้นี่เส้นนี้นะเส้นนี้ไปไหนเนี่ยไปไหนไปดูเด้ไปเข้าจุดตรงไหนจุดต่อตรงไหนนะนี่สายสีน้ำเงินนะ สายสีน้ำเงินนี่มานี่มาลงนี่นี่มาลงซ็อกเก็ตตัวนี้นี่ นะ มาลงซ็อกเก็ตตัวนี้ซ็อกเก็ต P404 3นะสายสีน้ำเงินจากตูดจอภาพนะมาลงที่ซ็อกเก็ตอันนี้นี่นะซ็อกเก็ต P403 นี่เห็นไหม P403 เราก็ไปดูที่ใต้บอร์ดเด้นะ ดูที่ใต้บอร์ดเด้ P403 นะ นี่เห็นไหม P403 นี่คือจุดนี้นะจุดนี้สายสีน้ำเงินนี่คืออันนี้ นะอันนี้เป็นสายสีน้ำเงินนะ สายสีน้ำเงินดูซิสายสีน้ำเงินไปไหนจากจุดนี้นะไฟไม่มีนะดูซิสายสีน้ำเงินจากจุดนี้ไปไหนนะเราก็ไล่ตามวงจรไปนะเนี่ย เราก็ไล่ไปไล่ไป นี่มาถึง C422 เห็นไหม มาถึง C422 นะผ่าน C422 มานี่ผ่าน jumper มานี่ jumper มาปุ๊บมานี่ นะผ่าน jumper มานี่มาเข้าไดโอด 407 เห็นไหม เข้าไดโอด 407 นี่นะ ออกจากไดโอด 407 มาผ่าน FR 404 เป็น R fill นะ เป็น R fill 404 นะ มาเข้าฟิลมาเข้า R FR 404 ออกจาก FR 404 มาเข้าขาไฟแบต200 นี่เห็นไหม ไฟเลี้ยงแผงวงจรนะไฟ200อันนี้ที่ขาไฟแบตเห็นไหมมันจะกำหนดไว้200นะจะกำหนด200แต่ลายเนี้ยมันไม่มีไฟไปเลี้ยงที่แผงตูดจอ ไม่มีไฟมาเลี้ยงที่แผงตูดจอนะเดี๋ยวเราก็จะมาไล่กันเลยนะสายไฟ P403 นะจากจุดสายไฟสีน้ำเงินเนี่ยนะ มาถึง C422 นะ C422 เดี๋ยวเรามาวัด C422 กันสินะว่ายังปกติดีอยู่หรือเปล่านะวัดคร่าวๆนะวัดคร่าวๆ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะมาวัดค่า C422 นะว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะวิธีวัดนะเราก็จะใช้นะเราก็จะใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยนะ ตั้งไปที่คูณ1นะ ตั้งมิเตอร์เข็มไปที่คูณ1นะคูณ1 นะ ตั้งมิเตอร์เข็มไปที่คูณ1นะแล้วเราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะจิ้มคร่อมไปเลยนะ วัด2ครั้งนะสลับสายนะวัด2ครั้งสลับสายนะแล้วดูมิเตอร์ที่เข็มขึ้นไหมนะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะถือว่าดีนะเดี๋ยวช่างทวีปจะวัดให้ดูนะจะวัดให้ดูเอานะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะจิ้มไปเลยนะ จิ้มคร่อมไปเลยเนี่ยนะจิ้มคร่อมไปเลยวัด2ครั้งนะแล้วดูเข็มมิเตอร์เทขึ้นไหมนะ โอเคนะจิ้มไปเลยนะโชว์ เข็มขึ้นนะ เข็มขึ้นโอเคสลับสายมิเตอร์นะวัด2ครั้งดูที่เข็มขึ้นไหมต้องไม่ขึ้นนะ1 2 3โชว์ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเห็นไหม วัด2ครั้งนะก็ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะหรือขึ้นน้อยนะ วัด2ครั้งนะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งถือว่า capacitor ตัวนี้ยังใช้ได้นะยังใช้ได้ยังใช้ได้นะยังใช้ได้โอเคต่อไป นะมานี่ผ่าน jumper เห็นไหมผ่าน jumper 415 นี่นะ415 มานี่นะมานี่มาเข้าไดโอด407เนี่ย D407 เห็นไหม มาเข้าไดโอด407เดี๋ยวเรามาวัดไดโอด407กันนะ ว่ายังอยู่ดีหรือเปล่านะ วัดไดโอดนะวัด2ครั้งนะวัดไดโอด2ครั้งนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะวัดนะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ1เหมือนเดิมนะ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ1เหมือนเดิมเหมือนเดิม นะแล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะจิ้มคร่อมไปที่ ตำแหน่ง D407 นะไดโอด407เนี่ยนะจิ้มคร่อมไปเลยนะแล้วดูซิเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมนะอ้าวโชว์ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นวัด2ครั้งนะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะจึงจะถือว่าดีนะครั้งแรกไม่ขึ้นนะอันนี้ไม่ขึ้นนะเอาสลับสายมิเตอร์นะ สลับสายมิเตอร์นะแล้วดูเทคขึ้นไหมต้องขึ้นนะเอาจิ้มไปเลยโชว์ เอาขึ้นเห็นไหม เข็มมิเตอร์ขึ้น เห็นไหมนะก็แสดงว่าไดโอดตัวนี้ยังดีนะเนี่ย วัดขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะถือว่าดีนะ เนี่ยไดโอดตัวนี้ยังดีอยู่นะโอเคนะ ต่อไปนะจากไดโอดตัวนี้ไปไหนเนี่ยจากไดโอด D407 นะมานี่นะออกจาก D407 ไปไหนมาเข้า FR404 นะมาเข้า FR404 แล้วก็ไปเข้าขาไฟแบตเนี่ยขา200นี่นะโอเคเดี๋ยวเรามาวัดที่ FR404 นี่เต้นะว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะวิธีวัดนะเราก็จิ้มคร่อมไปเลยนะ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ1เหมือนเดิมนะเนี่ย นะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ1เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมแล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์จิ้มคร่อมไปเลยนะ จิ้มคร่อมไปเลยดูเต้นะยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะโอเคนะจิ้มคร่อมไปเลยนะ FR404 นี่นะแล้วดูเซเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมนะเอาจิ้มเลยนะโชะ โชะ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้น นะ สลับสายได้สลับสายสลับสาย สลับสายได้ขึ้นไหมไม่ขึ้นเห็นไหม ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นแสดงว่า FR404 อันนี้มีปัญหา ผู้ต้องสงสัยนะเจอแล้วผู้ต้องสงสัยนะ ไม่ขึ้นเลยเข็มไม่กระดิกเลยนะโอเคเดี๋ยวเราถอดออกมาตรวจสอบกันนะ ดูตะกัวนะถอดออกมาตรวจสอบกันเซ ว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า นะเดี๋ยวช่างทวีปจะบัดเกียร์ออกมาก่อนนะตัวนี้ นี่คือตัวนี้เห็นไหมนี่ FR404 ก็ตัวนี้นี่ตัวนี้นะโอ้ยตัวเล็กนิดเดียวนะนี่ เห็นไหม FR404 นี่ตัวนี้เล็กนิดเดียวเล็กนิดเดียวนะ ตัวเล็กนิดเดียวนะโอ้อยู่ตรงไฟแบตเนี่ยนะเนี่ย นะอยู่ตรงไฟแบตเนี่ยนะเดี๋ยวจะบัดกรีออกมานะเดี๋ยวจะถอดออกมานะตรวจบัดกรีออกมาเลยนะ ตัวมันเล็กมากเลยนะ นี่นะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ตัวเล็กมากเลยนะเล็กมากเลย เขียวเงินนะแถบสีเขียวเงินเท่าไหร่เขียวเงิน 0.05 โอห์มนะไม่ค่อยชัดนะโอเคนะ 0.05 โอห์มนะ R ตัวนี้ 0.05 โอห์มขาดไปแล้วนะเดี๋ยวเราลองมาวัดอีกทีเทสขึ้นไหมนะขึ้นไหมขึ้นไหม นะลองมาวัดกันทีนะว่า R ตัวนี้ยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะจิ้มคร่อมไปเลยนะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ1นะคูณ1ลองวัดเจนะลองวัดเจ โช ขึ้นไหม เข็มไม่กระดิกเลยเห็นไหม นะเข็มไม่กระดิกเลยเอ้าสลับขานะสลับสายมิเตอร์เด้วัดอีกทีหนึ่งขึ้นไหมโช ไม่ขึ้นเลยนะเห็นไหม ไม่ขึ้นเลยนะไม่ขึ้นเลยนะก็แสดงว่า R ตัวนี้กลับบ้านเก่าไปแล้วนะเรียบร้อยนะขาดนะขาดนะโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปจะไปเบิกอะไรมาก่อนนะคอยสักครู่ เอาละนะช่างทวีปก็ได้เบิกหาตัวใหม่มาแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่ของใหม่นะช่างทวีปถอดมาจากบอร์ดเก่านะ ถอดออกมาจากบอร์ดเก่านะ 0.05 โอห์มนะ 0.05 โอห์มโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะใส่ไปเลยนะ ใส่ด้านย่ามใส่ด้านหน้าใส่ยากนะตัวมันเล็กแล้วก็มันอยู่ลึกนะ ใส่ยากนะเดี๋ยวเราจะใส่ข้างหลังเนี่ยนะหลังบอร์ดเนี่ยนะไม่มีปัญหานะใส่ได้นะไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาเนี่ยแล้วก็จะบัดกรีด้านหลังเนี่ยนะเพราะด้านหน้ามันลงยากนะมันลงยากมันอยู่ลึกนะตัวเล็กด้วยนะ ตัวเล็กมันอยู่ลึกนะบัดกรียากนะใส่ยากช่างทวีปก็จะบัดกรีข้างหลังนี่เลยนะบัดกรีข้างหลังนี่เลยไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาหนูพร้อมแพมนะหนูพร้อมแพม โอเคนะเรียบร้อยเรียบร้อยนะ โอเคนะช่างทวีปก็บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใส่ R ค่า 0.05 โอห์มเข้าที่แล้วนะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอเคต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะ ประกอบเข้าที่เดิมเลยนะประกอบเข้าที่เดิมเลยนะประกอบเข้าที่เดิมเลยนะเดี๋ยวจะลองไฟกันนะว่าใช้ได้ไหมนะประกอบเข้าที่เดิมเลยนะ ประกอบเข้าที่เดิมเลยนะ แผงตูดจอนะ เรียบร้อยนะดีเก้าซิ่งดีเก้าซิ่งใส่ไป ดีเก้าซิ่งใส่ไป สาย AC นะสาย AC ใส่ไปนะอันนี้สายลำโพงนะ สายลำโพงซ้ายขวานะใส่ไป นะ เอาละนะ ต่อไปนะเอาเข้าที่เดิมเลยนะใส่เข้าไปเลยนะ อึ๊บเอาละนะเดี๋ยวช่างทวีปต่อสายสัญญาณก่อนนะต่อสายสัญญาณเลยนะ เอานะเดี๋ยวช่างทวีปจะป้อนสัญญาณเข้าไปก่อนนะ ป้อนสัญญาณเข้าไปก่อนจะได้มาทดสอบกันนะโอเคนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์ดูกันสินะ เปิดสวิตช์ป้อนไฟเข้าไปสินะว่าจะใช้ได้ไหมนะ เอานะเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วนะ โอเคนะกดปุ่ม on อ้าวติดแล้วนะไฟแดงติดแล้วไฟแดงติดแล้วดูซิดูซิใช้ได้ไหม เอ้ามาแล้วมาแล้วนะ โอเคนะ โทรทัศน์ ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ
โครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ LINE ทวีป 998